เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม FARLIGHT กันนั่นเองนะฮะ แล้วก็นี่ปรับกราฟิกต่ำสุดแม่งเลยกระตุกนะฮะ โอเค เราเปิดตัวมากันกับ อยู่ในโรงเอ้ยไม่ใช่อยู่ในแคปซูลนะครับผมสีเหลืองๆแบบนี้นะฮะลอยกันมันยุ่ยเยี่ยเลยนะครับ เต็มท้องฟ้านะครับกับเกมใหม่นะครับ FARLIGHT มาทดสอบกันดูว่ามันจะน่าเล่นหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ลองโหลดก็สามารถโหลดกันได้ใน Play Store นั่นเองนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์ในคลิปนี้ลองเล่นดูนะครับว่ามันจะมันหรือเปล่านะฮะเรานอนในโรงนานแล้วไปกันเลย โอ้โห เท่มาก มีไอพ่นติดข้างหลังด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะหาลงกันตรงไอตรง City Plaza นี่นะฮะ น่าจะมีของเยอะเป็นกลาง map กันเลยทีเดียว โดดลงไป ไม่มีร่มเหรอมันไม่กลางร่มวะ ไม่กลางร่มวะ โอ้โห โอเคโอ้โดดจับขอบตึกแบบนี้ superhuman นะแม่งไม่ตายด้วย <laughs> เกมสมจริงจริงๆนะครับผม โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ superhuman นะ เก็บของอะไรก็ไม่รู้ครับกระตุกกระตุกนี่ก็กราฟิกโทรศัพท์ใครดีก็คงจะเลื่อนกว่านี้นะครับ แต่นี่อัดไปด้วยนะครับ ก็ได้แค่นี้เลยฮะ กราฟิกต่ำสุดนะครับ <laughs> ยิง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 ทดสอบ damage ทดสอบ damage เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้ ยิงปืนระยะไกลมันไม่สายเท่าที่ควร ถ้าเป็น PUBG ยิงไม่โดนนะฮะ เล็งเล็งเล็งสั่นขนาดนี้ สั่นไม่ใช่เพราะปืนนะมือผมสั่นนะครับผม <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ยิงไม่ตายสักตัวเลย อยู่ตรงนั้น ช่างมันเถอะ ช่างมันก่อนไหมโอ้ยผมได้ยินเสียงคนเดินว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงคนเดินอยู่แถวนี้ได้ปืนลูกซองด้วยอะไรเนี่ยเกาะ เฮ้ยนี่มันมีเลเวลด้วยครับผมได้เกาะม่วงเลยเลเวลสูงสุด อ๋อโอเคเข้าใจแล้วมันจะมีเกมบางเกมที่แบบเกาะมันเป็นเลเวลเลเวลแบบนี้ก็ทุกเกมด้วยว้ายคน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 เอ้ยยิงยิงโอ้โหไม่โดนไม่โดนอย่าว่าผมนะผมตัวตึงสาย MOBA นะครับผมเกมสภาพนี้นี่ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะฮะ แต่มารีวิวให้ทุกคนดูนะครับผมโทรศัพท์ใครดีน่าจะลื่นกว่านี้มันอยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นเลย ได้แค่นี้แหละโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันยิงเข้าไปยิงเข้าไป ไม่รู้จักเกมเมอร์สาย hardcore ซะแล้วปืนลูกซองยิงเลยนะครับผมลูกซองยิงแม่งระยะ8 เมตรไม่มีคนอยู่ตรงนั้นว่ะเล็ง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 ซุ่มซุ่มซุ่มยิงหัวยิงหัวยิงยิงยิงเรียบร้อยเรียบร้อยยิงยิงตูดยิงตูดยิงตูดมาให้พี่สอยตูดหน่อยสิจ้ายิงเข้าไป ไม่เอาดิอย่าหันหัวมาอย่าหันหัวมาหันตูดไปหันตูดมาแล้วโอ้โหดีมากเลยโอ้ยวันนี้เราอยู่กันกับพี่จอนนะครับ <laughs> เฮ้ยระเบิดมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหสองที่ด้วยไอ้โอ้โหยิงกันอยู่ตรงนั้นคนนั้นหรือเปล่าไอ้เสื้อฟ้าเสื้อฟ้า ยิงเข้าไปทำไมมันหลายคนจังวะ ยิงจริงเข้าไป เอ้ยโอ้โหมันไม่โดน <laughs> ไม่โดนสักนัดเลยฮะไม่โดนสักนัดเลยคุณผู้ชมให้ตายเหอะแม่นขนาดนี้ โอ้ยโอ้ยไอ้นี่เองไอ้นี่เองระเบิดโอ้โห เยอะเยอะเกินไปแล้วไม่ไหวตายตายแน่ๆถ้าเกิดเราไปอยู่ข้างหน้าแบบนั้นนะครับตายแน่ต้องแอบมาอยู่ข้างล่างก่อนมีอะไรช่วยเราไหมเก็บอะไรวะเนี่ยอุปกรณ์ลด cooldown มัดโซ่สีฟ้า เก็บมาก่อนอะไรมันให้เก็บแสดงว่ามันดีนะครับผม เฮ้ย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 อยู่ระยะนี้อยู่ระยะนี้ยิงเข้าไปเอ้ยเอ้ยระเบิดติดอ้าวตายโอ้โหโอ้ยเกือบไป โอ้เอ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วลงมาแล้วยิงแม่ง เฮ้ยเป็นไง ทำกับพี่ได้นะเฮ้ย ความแค้นนี้ต้องชำระโทษฐานที่ยิงระเบิดใส่เรานะครับเราจะไม่ให้มันตายดีหันตูดมาเดี๋ยวนี้หันตูดมาเดี๋ยวนี้โอ้ชายชอบโอ้เอาอย่าหันหัวมาสิหันตูดมาให้ชายหน่อย วันนี้โดนตุ๋ยตูด <laughs> ตุ๋ยตูดมันนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยกำลังตุ๋ยกันอยู่เลยขัดจังหวะความสุขของชายไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ยอดชายนักตุ๋ยหันตูดมาเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ นี่แหละใส่เสื้อชมพูซะด้วยโอ้มา ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปนะ ยอดชายชาตรีนะครับ <laughs> เรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งคนโอ้เฮ้ยมันยังมีอีกหนึ่งคนไม่รู้จักยอดชายนักตุ๋ยซะแล้ว <laughs> เรียบร้อยโอ้ยยังไม่ตายยังไม่โอ้ยเกาะหายโอ้แรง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 เขาจะปืนลูกซองเหมือนกันนะครับไม่ได้แล้วมันมีรถอีกคันหนึ่งอยู่รีบรีบตุ๋ยกันรีบตุ๋ยกันอย่าเสียเวลามากนะรถอีกคันฆ่าเราตายนะครับ รถไปแล้วรถไปแล้วพันยาก่อนโอ้โห เกือบไปตรงนี้มันมีเกาะให้เรากดด้วยเดี๋ยวนั้นมันเป็นยังไงโอ้ยรถ อยู่ใกล้ๆนี่ก่อนโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวโอ้ต้องทำชายได้เดี๋ยวโดนชายตุ๋ยแป๊บนึง <laughs> โอ้ยเพิ่มเกาะก่อนนะครับ อ๋อมันกดเพิ่มเกาะได้ตามจำนวนนี้โอเคเก็ตละ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้วโอ้ย โอ้ยรถแบบนี้ รถพ่นไฟพ่นไฟได้ด้วยหลบก่อนครับหลบในตึกก่อนสภาพนี้นะครับเกิดว่าอยู่ข้างนอกนี่น่าจะสู้เขายากนะครับต้องล่อเขาให้มาติดแบบไอ้คันเมื่อกี้ เก็บของก่อนมีอะไรเนี่ย ไปตรงนู้นละ น้อยเดี๋ยวเจอชายแน่โอ้ เก็บปืนเก็บกระสุน จอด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 เอ้ยมันยิงไม่ถึงอะสิ แหม โดดออกไปหน่อยข้างนอกมีใคร อะไรวะนั่นน่ะแมงมุมเหรอทำไมเกมนี้มันมีแต่คนขี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย อะไรวะนั่นน่ะโอ้โห เฮ้ยมันยืนมันยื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 นอยากวัด sniper กับชายเปล่า กลางหัวกลางหัวกลางหัวทำไมมันลดกัน36เองอะเอ้ยจริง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 ไปจริงโอ้โหมันไม่โดนสักนัด <laughs> ไม่โดนเลยเว้ยโดนสักนัดแล้วโดนสักนัดแล้วเอาอีกไหมเอาอีกไหมไอ้ไหมใส่หมวกกันน็อกมาเอ้ยเล่นกับชายเล่นกับชายเล็งนานเกินไปแล้วชายไม่ชอบหันตูดมาให้ชายเดี๋ยวนี้ นั่นแหละยิงตูดเข้าไปเดี๋ยว เปลี่ยนแม็กก่อนยิงเข้าไปอีกรอบหนึ่งโอ้โหได้ EXP ด้วยนะครับเกมนี้มันมีเลเวลด้วยเหรอทำไมเราได้ EXP ด้วยอ่ะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับทุกคนก็ดูความมันของเกมนี้เอาไว้กันเป็นตัวอย่างแล้วกันนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดนะครับเกมนี้แบบ โอ้ย888 เมกนะครับเอ้ยนั่นไงนั่นไงต้องโดนใช้ต้องโดนใช้โอ้ยมัน dash มัน dash มัน dash เราสามารถพุ่งได้ด้วยนะครับเอ้ยเอ้ยมัน dash อีกแล้วมัน dash อีกแล้ว เปลี่ยนชายก็ได้ยิงเข้าไปเรียบร้อย <laughs> โดนชายตุ๋ยเจ็บใจคนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปรยิงตูดมันซะเรียบร้อยโอ้นี่แหละวิถีแห่งยอดชายนะครับผมเล็งแต่ตูดเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะชนะเกมเอง <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรวะนั่นแหละ airdrop เหรอ airdrop เหรอเกมนี้มันมี airdrop ด้วยเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะวงก็บีบแล้วเนี่ยเห็นในแผนที่ไหมครับวงมันเหมือนจะบีบนะฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บ airdrop ข้างบนกันก่อนดีกว่าไม่น่าจะใช่ airdrop กล่องเขียวๆแบบนี้ airdrop ปกติกล่องแดงนี่นา อะไรเนี่ยใช้อุปกรณ์เปิดหีบระวัง ปืนลูกซอง เฮ้ยมันมีแมงมุมให้ด้วยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะโอ้โหตัวเมื่อกี้เลยตัวเมื่อกี้เลย โอ้นี่มันแมงมุม ผมได้แมงมุมมาแล้วครับเกมนี้ โอ้โหโคตรเท่เลย อันนี้นี่น่าจะเป็นจุดขายของเกม FARLIGHT เลยนะครับเป็นจุดขายนอกจากการแบบไปตุ๋ยฝั่งตรงข้าม <laughs> ก็คือแมงมุมแล้วก็พวกอุปกรณ์ขี่พวกนี้นะครับ เรียกได้ว่าดูเท่มากเลยเขาออกแบบมาอลังการมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ แบบใช้งานจริงได้หรือเปล่าเพราะว่าผมเห็นแล้วมันน่าจะยิงยากพอสมควรนะดูเป้าเล็งแบบเล็งยากมากเลย ขึ้นข้างบนได้ไหมไต่ได้ไหมเฮ้ยเหมือนจะไต่ได้ไต่ได้เปล่าเฮ้ยไต่ได้เปล่าไต่ได้เปล่าขึ้นได้ปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรใครยิง เหมือนเสียงใครยิงไม่ใช่ใช่ไหม น่าเป็นเสียงไอ้หุ่นเนี่ยแหละ เสียงแม่งโคตรน่ารำคาญเลยเสียงเดิน เดินสำรวจกัน ไม่มีใครเลย เสียงปักปักปักนี่คืออะไรเสียงเครื่องยนต์ทำงานอ๋อโอเคเข้าใจแล้วมันคือเสียงเครื่องยนต์นะครับ กดฟื้นฟูเกาะแป๊บนึง โอเค เล่นเพลินๆได้เลยเนี่ย แถมมีหุ่นยนต์ด้วยใครชอบหุ่นยนต์แบบนี้น่าจะชอบนะครับ อันนั้นก็คือเศษซากหุ่นยนต์เหมือนกันผู้พันเราไม่เจอศัตรูเลยครับ ไม่เจอก็ตามหาต่อไปพลทหาร ไม่เจออะไรเลยเนี่ย แถวนี้ไม่มีใครเลยครับผู้พันโอ้ยไม่มีใครให้ผมตุ๋ยเลย แย่ละ เฮ้ยนั่นไง นั่นไงได้เวลาใช้ทดลองปืนเอามันจะยิงไม่ได้ทำไมมันกดยิงไม่ได้วะเนี่ยหรือต้องกดค้างเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะกดยิงไม่ได้กดยิงไม่ได้กดค้างโอเคกดค้าง กดค้างยิงโอ้ โอ้ หาย เฮ้ยทีเดียว110เลยเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนใครยิงโดนใครยิงวะ ใครยิงผมอ๋อไม่ใช่ผมยิง <laughs> ผมยิงใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคน่าจะเป็นผมยิงนะครับโอ้ยตรงนั้นก็มีตรงนู้นก็มี อะไรอะไรเฮ้ยเล็งเล็งเล็งยิงข้ามเขาได้ไหมยิงข้ามเขาได้ไหม sniper เลเซอร์ sniper โอ้ โห192จะแรงอะไรขนาดนั้นแรงเกินไปแล้วเออตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีคนให้คนขับรถอ่ะเดี๋ยวเราลองเล็งดูนะครับ ยิงโอ้192โอ้ยังแรงของจริงใช้ได้เลยครับตอนนี้เครื่องยนต์เราอยู่ที่ 98% เดี๋ยวลงเก็บของก่อน อยู่แต่ข้างบนเก็บของไม่ได้นะครับขึ้นยานอยู่แล้วเราเก็บของอะไรไม่ได้เลยนะครับต้องขึ้นข้างบน สุดยอดนะฮะแต่ frame rate ก็ดันได้เท่านี้นะครับผมไอ้ที่แบบกราฟิกกากๆนี่ก็คือโทรศัพท์ผมกากเองนะครับ FARLIGHT ของเราไม่กินสเปคมากเกินไปแถวนี้มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ไม่มีเลยเหรอจ๊ะ โล่งเลย เราต้องตรวจสอบตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหันหน้าเข้าเมืองแล้ว ถ้าเกิดว่ามีใครซุ่มอยู่แล้วเราโดนตุ๋ยข้างหลังนี่ก็ ลำบากแย่เลยโดนเขาแบบลอบยิงข้างหลังไม่มีใครเลยจริงๆนะเนี่ยผมเล่นอยู่คนเดียว <laughs> มีอีก6คนใช่ไหมที่มีชีวิตอยู่ในแบบนี้เราใกล้จะชนะแล้วเหลืออีกเพียงแค่6คนเท่านั้นเหลืออยู่4คนแล้ว ปรับเสียงเดินหุ่นยนต์ได้ไหมครับคือแบบมันโป้งปังโป้งปังมากเลยอะ ดูดิเนี่ยเสียงเดินหุ่นยนต์อะ ใครรู้สึกรำคาญบ้างครับ <laughs> ขามันโอเค มันเป็นหุ่นยนต์แมงมุมนะครับเดี๋ยวรอบหน้าก็จะหาหุ่นยนต์อย่างอื่นมาลองขับดูนะครับผม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นมันคน หู60เองอะยิงอีกรอบหนึ่ง ยิง ยิงไกลมันยิ่งไม่แรงหรือเปล่าหรือเขาไม่เกาะเฮ้ยเขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้วผมยังชาร์จก่อนชาร์จโอ้โดนล้มหนึ่งคนครับเฮ้ยอีกคน ยิงเอาไป8 8 8 8เป็นไงเซกระเด็นไปข้างๆยิงชาร์จโอ้ย3-2ล้มคู่เขามาด้วยกันเหรอเขามาด้วยกันแต่ผมมาคนเดียว ตายแล้ว ตอนนี้เหลืออีกคนหนึ่งนะครับผมเฮ้ยตรงนั้นไงชาร์จเอ้ยไม่ได้มันขึ้นอีกนี่ชาร์จสวัสดีครับ นัดเดียวเลยโอเคมันขึ้นอยู่กับระยะครับผมแล้วตอนนี้เราก็ชนะไปแล้วนะฮะสุดยอดเลยเกมนี้ยิงก่อนยิงขอบใจนะเพื่อน โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่คือพี่จอนของเรานะครับขอบตาเข้มๆแบบนี้เหมือนคนไม่ได้นอนนะครับเป็นผู้เล่น MVP นะครับเกมนี้สนุกหรือเปล่าก็ลองไปหาโหลดกันได้นะครับกดทำไมมันไม่ไปว่ามันค้างอ๋อโอเคไม่ค้างนะครับผมหาโหลดกันได้นะครับคือเกม FARLIGHT ครับผม ดูหน้าพี่จอนเนี่ยโอ้โหไม่ได้นอน ตาคล้ำมาเลย